ฉันว่านะเรามีของเล่นดีๆแล้วอะ ยายทริกห้อง3ไง ไปกันไหม การบ้านวันนี้มีอะไรบ้างนะ โอ๊ย ฉันจะเลิกดึงผมแกก็ต่อเมื่อแกเอาการบ้านของแกมาให้ฉันลอก โอ้ยการบ้านก็ทำเองสิวะครูให้การบ้านมานะไม่ใช่การโรงเรียนเฮ้ยปล่อยนะเว้ย นี่ อย่ารอเล่นกับระบบ แกรู้จักฉันน้อยไป
เมียงระบอ
คราวนี้นี่แหละ แกไม่รอดแน่ โอ้ย ช่วงนี้รู้สึกปวดคอแปลกๆต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย งั้นฉันมีของเล่นอะไรสนุกๆละฉันไปสืบมาละ ฉันน่ะ จะไป หาคุณยายของเด็กนั่น แกไม่รอดแน่ เกะกะ เอาหนูมาหาใครเหรอจ๊ะ นี่แน่ อย่ารอเล่นกับระบบ จัดการอีแก่นั่นสำเร็จแล้วโว้ย
มันไหลอยู่ในตัวกันว้าว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นมัน อีลิเดีย สกอยห้อง8นี่ มันกลายเป็นศพแล้วเนี่ย ฉันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง คุณยายฆ่าเขาเหรอ ฉันต้องรีบไปห้ามคุณยาย นี่ เฮ้ย พิธีฉันกำลังจะสำเร็จแล้ว แกมาทำอะไรน่ะนางเด็กบ้า นี่คุณยายฆ่าเพื่อนหนูแล้วจะส่งเพื่อนหนูไปปรโลกเนี่ยนะหนูยอมไม่ได้ แล้วอีเฮียนั่น มันไปเป็นเพื่อนแกตอนไหนฮะ ถึงแม้เขาจะเป็นสกอยแต่เขาก็เป็นเพื่อนหนูนะยาย งั้นแกก็ไปอยู่กับเพื่อนของแกซะ ขอมอบร่างของข้า เป็นทาสแด่เทพสามตา